เปิดตัวกันแล้วครับกับรถที่หลายๆคนรอคอยนะฮะกับ Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล เปิดตัวมาด้วยราคาที่มีความถูกลงจากเดิมพอสมควรนะครับแต่สิ่งที่เป็นคำถามกับตัวรถรุ่นนี้นั่นก็คือ ราคาที่ทำมาใหม่กับตัวรถที่มีตัดสเปคออกไปกี่จุด คลิปนี้มีคำตอบครับ ในคลิปนี้จะเป็นการบันทึกก่อนที่รถจะมีการเปิดตัวนะครับ ฉะนั้นข้อมูลบางอย่างที่มีการอัปเดตหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ในเพิ่มเติมอยู่ใต้ description ด้านล่างครับ หลังจากที่เปิดตัวไปกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะกับ Ranger Raptor เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก EcoBoost นะฮะ เครื่องยนต์เบนซินก็เกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ที่มียอดจองถล่มทลายมากกว่า สามพัน จองนะฮะ ในเพียงแค่ประมาณ สิบ กว่าวันนะครับ ที่งานมอเตอร์โชว์ในช่วงปีที่แล้ว ก็มีลูกค้าหลายคนนะครับ ได้ให้ความสนใจกันมากกันทีเดียวนะฮะ กับตัว Raptor เรื่องเครื่องยนต์เบนซินเพราะด้วยเรื่องของสมรรถนะในการขับนะครับ แล้วก็ความสุดของออปชันที่มีมาให้ แต่ก็เนื่องด้วยอัตราการบริโภคและการกินน้ำมันของเขาเนี่ยค่อนข้างจะหนักและโหดเลยทีเดียวก็ในคลิปนี้เราจะมานั่งคุยกันนะครับว่าสรุปแล้วตัว Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซลคันนี้เนี่ยมีการตัดสเปคอะไรกันออกไปบ้าง ก็ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพูดแต่ในเฉพาะในส่วนที่อุปกรณ์ที่ถูกตัดออกรวมไปถึงมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่านั้นนะครับ มาดูในด้านภาพรวมเรื่องของสิ่งที่มีความแตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนเลยนะครับนั่นคือเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ที่ใช้ตัวดีเซลเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-turbo นะครับชนกันตามด้วยเกียร์ สิบ สปีดกำลังแรงม้าก็จะเป็นสเปคเหมือนกันกับตัวรุ่นตัว Ranger Wildtrak แล้วก็ Everest ตัวเครื่องยนต์ที่เป็น Bi-turbo นั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ต่างๆภายนอกที่ได้ถูกปรับเปลี่ยนไปภายนอกจริงๆเนี่ยแทบแยกกันไม่ออกกันเลยนะครับแต่จะมีบางจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยคือนั่นส่วนของตัวบริเวณด้านท้ายนะฮะซึ่งของเดิมนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก เนี่ยจะเป็นท่อไอเสียแบบท่อคู่ออกมา แต่พอมาในตัวรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวท่อคู่ถูกตัดออกเหลือท่อเดียวเท่านั้นทั้งนี้นะครับนอกเหนือจากตัวท่อนะฮะก็ยังคงมีการตัดเรื่องของตัวโหมดในการปรับเสียงท่ออีกด้วย ในด้านเรื่องของช่วงล่างของเขาครับยังคงใช้โช้คฟ็อกอยู่เหมือนเดิม ด้านหน้าจะเป็นการใช้ตัวปีกนกแบบ สอง ชั้นนะฮะที่ใช้วัสดุจากอลูมิเนียม และส่วนด้านท้ายของเขาครับจะเป็นช่วงล่างแบบ coilover shock ครับตามต่อด้วย Watt Link ซึ่งจะคงความเป็นคอนเซปต์แบบตัว Raptor อยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะถูกตัดออกไปนะครับนั่นก็คือตัวเซนเซอร์ Leaf Valve หรือว่าเซนเซอร์ไฟฟ้า ซึ่งถูกติดตั้งมาให้ตัวรุ่น สามจุดศูนย์ เดิมอยู่แล้วนะฮะถัดมาครับผมนั่นก็คือตัวอุปกรณ์ส่วนต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์ภายในนะครับ สิ่งที่ถูกตัดออกไปเลยนะฮะนั่นคือระบบ My Mode ซึ่งตัวระบบ My Mode นะครับของเดิมของเขาเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเป็นระบบที่เข้าไปเซตเรื่องของรูปแบบการขับขี่ที่เป็นเฉพาะในรูปแบบของแต่ละบุคคลนะครับซึ่งการตัด My Mode ออกไปตรงนี้นะฮะมันก็จะไปรวมถึงเรื่องของโหมดการตั้งค่าน้ำหนักของตัวพวงมาลัย นอกเหนือจากนี้นะครับส่วนที่ได้ตัดออกไปกับอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องโดยสารนั่นคือลำโพง บี แอนด์ โอ ซึ่งในจุดนี้ก็อาจจะไปขัดใจใครบางคนซะหน่อยนะครับนอกเหนือจากนี้ครับเรื่องของตัวรายละเอียดส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยและเรื่องของตัวเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่นะฮะก็จะก็ยังคงเหมือนกันกับในตัวรุ่น สามจุดศูนย์ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเอง ส่วนเรื่องของราคานะครับยังไงเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้อยู่ที่ใต้ description ด้านล่างครับ แล้วมาถึงในช่วงสรุปสุดท้ายตรงนี้นะครับถ้าถามว่ารถคันนี้เหมาะกับใครแล้วน่าซื้อมาใช้ไหมผมต้องบอกว่ารถคันนี้ครับผมจะเหมาะกับคนที่ชอบ Raptor เป็นทุนเดิมหรือมีความสนใจกับตัวกระบะที่ซึ่งมีความ high-end แล้วก็สมรรถนะสูงอยู่แล้วในขณะเดียวกันครับก็ยังคงไปมองเรื่องของรูปแบบการใช้งานแบบจริงๆจังๆนะฮะซึ่งจะต่างกันกับตัวรุ่นเครื่องยนต์ที่เป็นเบนซินถึงแม้ว่าตัวรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เบนซินนะครับจะให้อุปกรณ์ที่มาเต็มๆนะครับต่างกันจากตัวเครื่องยนต์ดีเซลแต่สิ่งที่ยังจะคงสร้างความต่างได้อย่างชัดเจนนะฮะนั่นคือเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันครับโดยที่เครื่องยนต์ตัว สามจุดศูนย์ เบนซินเนี่ยอย่างที่เราพอจะทราบกันนะฮะเรื่องอัตราการบริโภคของเขาจะอยู่ที่ประมาณสักห้ากิโลลิตรเท่านั้นแต่ในขณะที่ตัวเครื่องยนต์ดีเซลครับถ้าเทียบจากตัวรุ่นเก่าอย่างตัว Raptor นะครับตัวรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะทำการเปลี่ยนโฉมเป็น Next Gen เนี่ยอัตราการบริโภคโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่สักประมาณสิบกิโลเมตรต่อลิตรซึ่งมาทาบกันดูแล้วครับจะเห็นกันว่าต่างกันแบบคนละครึ่งเลยฮะนอกเหนือจากนี้ครับมันก็ยังมีปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว ราคาของตัวน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับซึ่งเบนซินกับดีเซลมีความแตกต่างกันเลยทำให้ถึงแม้ว่าสรุปโดยรวมแล้วนะครับตัวรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะมีสเปคที่น้อยกว่าแต่ถ้าเกิดมามองกันดีๆนะครับเรื่องของมุมการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วเนี่ย ตัวเครื่องยนต์ดีเซลก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและแม้กระทั่งตัวผมเองครับก็สนใจเหมือนกันฮะ สุดท้ายนี้ครับชอบไม่ชอบตรงไหนกับตัว Ranger Raptor นะฮะตัวตัวใหม่ที่เปิดตัวขึ้นมานะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้ description ด้านล่างประเด็นไหนที่ดูแล้วน่าสนใจเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะมานั่งคุยถกประเด็นมาทำเป็นคอนเทนต์กันต่อและที่สำคัญครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Ford พระประแดง Official ครับหรือถ้าเกิดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของตัวโปรโมชั่นตัวรถ Ford นะครับยังไงก็ลองทักมาได้ที่ Line Official ที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปข้างล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในคลิปถัดไปครับผม